แนะนำตัวกันหน่อยน้องชาย
แอ๊ดเทวดาต่อสุรัตน์ครับ
แอ๊ดเทวดาวันนี้เจอกับตี๋ใหญ่เคยชกเขาไหม ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ไม่ 116ครับ
เรามาเกินเท่าไหร่
.9
0.9 ตอนนี้ก็ ลด 0.9 สักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะผ่านใช่ไหม
ครับ
เราเป็นมวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
พูดดังๆหน่อยทางบ้านไม่ได้ยินเขาด่าพี่ตี๋ใหญ่เห็นเขาไหมเขายังไง
ฝีมือครับ ก็เขาเป็นมวยเข่า
มวยเข่ามา
มวยเตะขา
ถ่ายรูปใครสูงมาเมื่อเช้า
เราสูงกว่าครับ
เราสูงกว่านะได้เปรียบความสูงน้ำหนักเป็นไงบ้างวันนี้
ก็116
116น่าจะไม่บีบนะน่าจะพอดีนะ
115ก็ได้
ล่าสุดชกร้อยอะไร
115
โอ้15ไหวดูแล้วเองลำบาก115มันตึงล่าสุดแพ้ใคร
แพ้วพราวครับ
แพ้วาวแล้วก่อนนั้นได้2ไฟต์เป็นไง
ชนะคุณสยามครับ
ชนะมา2
แล้วก็
3ไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์อ่ะ
ชนะหนึ่งแพ้
ชนะ1วันนี้กลับมาเจอกับไอ้ตีใหญ่ไม่เคยชกนะ
ตีใหญ่ ไม่ครับ
แต่ก็มีอะไรบ้างที่เห็นนะเห็นคลิปดูมี
ไม่เตะขาต่อยหมัด
เรางัดอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆได้ไม่เอาถอยเรื่อยๆไม่เอาเจ็บนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากไปขับเชียร์หน่อย
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับตรงมาน้องชาย
สวัสดีครับผมตี๋ใหญ่ทีเด็ด99ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่116 เป็นไงมาเมื่อเช้า
ใช่ครับ มาพอดีครับ
พอดีเลยซ้อมอยู่ทีเด็ด99นะกี่วันรอบนี้ซ้อมมา
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
จะมาเตะขาครับ
เตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าอย่างนี้นะแล้วเจอกับแอ๊ดเทวดาที่เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นคลิปเขาไหม
ก็ดูศึกษามา
เขาสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือใช่ไหมเราสูงเท่าไหร่
164ครับ
ปล่อยๆครับน้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
57โลครับ 25ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไง
แพ้หาญศักดินไว้ที่โคราชครับ
แล้วก่อนหน้านั้น2ไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็ ชนะลุงระวีใส่เตอร์ที่อตก
ชนะ2เหรอแล้วก็แพ้ 1นะ116นี่โอเคไหมใหญ่ไหมหรือว่าพอดี
ใช่แล้วก็ พอดีครับ
พอดีนะต้องคุมไม่คุมมากี่โลได้
ก็ลด2 วันแล้วก็คุมมาวันหนึ่งครับ
อ๋อโอเคเป็นคนจากจังหวัด
ก็โคราชสีมาครับ
ฝากให้ขับเชียร์หนะครับ
ก็วันนี้ชกก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้สู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ